มีสอเรือลำใหญ่สองลำติดกันเลยนะครับวันนี้ พี่ใหญ่ลำนี้ COSTA RICA EXPRESS นะครับ จอดเทียบท่าใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอตอนหนึ่งทุ่มนะครับ รอระดับน้ำ แล้วก็รอเวลานะครับออก แล้วจอดเทียบคู่กับ <coughs> นี่ลำนี้นะครับ ดี พี World นะครับ ตอนนี้ระระดับน้ำเกือบจะขึ้นสุดแล้วครับก็คาดว่าเหลือประมาณอีก ห้าสิบ เซนนะฮะ ระดับน้ำตอนนี้ถ้า จากใต้ท้องเรือขึ้นมาก็ประมาณ เท่าไหร่จากดูจากสายตาก็ประมาณสิบเมตรกว่าๆนะครับ สิบจุดสอง เมตรนะครับ อย่างนี้เป็นใต้ท้องเรือ ใหญ่ครับอันนี้สิบห้าแถวเหมือนกัน แล้วตัดมาที่นี่ก็สิบหก
ถ้าใบนี้ตอนท้ายทะลุนะครับตรงคานประตู
สิบหกเหมือนกันฮะ สิบห้าสิบหกแถวครับใกล้ๆกันแต่ว่ามันมีลำใหญ่กว่านี้อีกนะเพื่อนๆ
รับรับไปด้วย
แต่ ในร่องน้ำตรงนี้ไม่สามารถที่จะ เทียบเรือใหญ่ขนาดนั้นได้ครับมีประมาณ <coughs> ยี่สิบกว่าแถวนะครับ สิบแปด สิบเก้าแถว นับจากริมบกไปริมน้ำนะครับ ดูขนาดของเชือกเรือฮะ <coughs> ข้างๆก็ใช้อยู่สองเส้นนะครับ ก็ส่วนท้ายส่วนท้ายก็ยึดโยงไปอีกสี่เส้นนะ เชือกที่เส้นก็เท่าขาเลยฮะเพราะว่ามี แรงยึดแรงเฉยแรงดึงที่เยอะนะเยอะนะครับเลยต้องออกแบบเชือกเป็นพิเศษครับ เพื่อนๆดูขนาดลูกเรือกับตัวเรือนะครับ นี่ลูกเรือที่อยู่บนเรือยังตัวเล็กนิดเดียวครับ เท่ากับว่าลำนี้นี่ มหึมามหึมาเลยนะ มาแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ในท่านะครับมาเตรียมรอ ปล่อยเรือฮะ เดี๋ยวเวลาออกประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ บรรยากาศก็แสง เหลือนิดหน่อยแล้วครับ ในท่ามาประจำการ รอ เอ่อไพลอตหรือว่านำร่องนะครับ ขึ้นเรือด้วยฮะ มาแล้วครับเรือทักลำแรก หรือว่าเรือลากจูงนะครับ เดี๋ยวมาผูก ผูกเชือกขึ้นเชือกกับเรือใหญ่นะครับ ต้องใช้เรือทักในการดึงเรือ สินค้าออกจากท่าเทียบ
เกณฑ์ห้า เกณฑ์ห้าเปิดฝาครับ เกณฑ์ห้าเปิดฝาครับฝาใหญ่
เห็นเล็กๆแบบนี้แต่ว่า พละกำลังแรงม้านี่เยอะมากนะฮะบางลำก็ สามพัน ม้าถึง ห้าพัน ม้าได้นะครับ แต่ลำนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า น้ำหนักมันจะเท่าไหร่นะเพื่อนๆเดี๋ยวมาขึ้น เชือก กับท้ายเรือตรงนี้ครับ ต้องใช้สามลำนะครับในการลากออก ลากออกจากท่าเทียบตรงนี้ ตอนเมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างนะครับตอนนี้ <coughs> ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วครับ เชือกเชือกท้ายสี่เส้นนี้ปลด เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปปลด ไปท่าไปปลดเชือกข้างนะครับ เชือกเรือก็กำลังเก็บอยู่นะครับ บนเรือก็ยังคงมีไพลอตนะครับไพลอตจะประจำการอยู่บน โน่นครับ ไพลอตอยู่บนเรือนะครับ อยู่ประจำการอยู่ ตรงสะพานเดินเรือครับ คู่ควบคู่กับกัปตันเรือนะครับอยู่ข้างบน นะครับเคลื่อนเคลื่อนออกจากท่าเทียบทีละนิดนะครับ โดยการถอยออกจาก ท่าเทียบเรือนะครับไปยัง ปากอ่าวข้างนอกฮะโดยการดึงของเรือทักนะครับที่อยู่ด้านนอก เรือทักจะทำการดึงอยู่ฮะ ดึงถอยนะครับสำหรับลำนี้ ขออนุญาต <coughs> พี่ๆด้วยนะครับ ขออนุญาตพี่ๆเจ้าของเรือด้วยนะครับถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ เอ่อเก็บภาพบรรยากาศเรือนะครับที่กำลังออกจากท่าเทียบ ฝากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ใช้เวลาดึงออกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับนี่เพราะว่ารับน้ำหนักไปเต็มเรือเลยครับตู้ ตู้ก็เต็มเรือ ลูกเรือลูกเรือก็อยู่ตอนท้ายเรือฮะ เล็กนิดเดียวครับถ้าเทียบกับขนาดของเรือแล้ว เรือคลาสใหญ่แบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะ กลับลำตรงนี้ได้นะครับเพราะว่ามันมีความยาวที่เยอะเลยฮะ แต่บางบางที บางทีก็เคยเห็นนะครับบางทีบางจังหวะก็ อาจมีการกลับ กลับลำตรงนี้ ก็มีนะครับแล้วแต่ว่า นำร่องที่ประจำการอยู่บนเรือจะให้คำสั่งแบบไหนนะครับแต่ว่าไม่ถ้าลำใหญ่ขนาดนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ครับสำหรับไอ้ที่จะ กลับลำนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็เน้นความปลอดภัยนะครับ ดึงถอยออกจะดีกว่า เบิ่มบิ๊กเบิ่มครับเต็มเรือ Costa Rica EXPRESS นะครับ นี้จะเป็นช่วงหัวเรือแล้วนะครับ บรรยากาศช่วงของหัวเรือ เอามาฝากให้เพื่อนๆนะครับดูลูกเรือที่อยู่หัวเรือนิดเดียว เขากระโดงเรือ ยาวมากๆครับสำหรับลำนี้ โน่น เจอกันลำหน้าครับมีลำไหนเข้ามาต่อเอามาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมครับ สำหรับลำนี้ไปก่อนครับผมแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ